วันนี้ก็มานั่งทำอุปกรณ์ดักดักหนู ในท้องนานะครับผม ดักหนูบ้านไม่ได้เด้อ อันนี้ก็จะเป็นของคุณลูกค้านะครับวันนี้ ประมาณสี่สิบกว่าหลังนะครับผม ตัวนั้นเป็นตัวตัดนะครับจะใช้ไฟเบอร์ตัดนะครับผม อุปกรณ์ ก็จะมีอยู่สองสามอย่างนะครับมีสว่านมีไฟเบอร์มี ตัวนี้เป็นตัวเจียเก็บงานนะครับเก็บพวกคมลวด นะครับผมจริงๆแล้วผมทำตรงนี้มา น่าจะหกปีเจ็ดปีแล้วนะครับผมที่ทำอ่า เรียกว่าด้วงด้วงดักหนู ขายเป็นอาชีพเสริมนะครับผมแต่ก็ไม่ค่อยได้เอามาลงช่องนี้สักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะไปลงอีกช่องหนึ่ง นะครับผม เผื่อท่านใดสนใจนะครับจะเอาไปไว้ ดักหนูในนาของตัวเองนะครับเป็นการ ป้องกันกำจัดหนูแล้วแถม ได้กับข้าวไว้กินด้วยนะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่กินนะครับผม บางคนก็กิน อันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ที่อยู่ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในร้านของ ลาซาด้า นะครับก็มีขายเป็นร้านของผมเองแล้วก็หรือจะซื้อตรงเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาไป ชมวิธีการดักนะครับ เมื่อวาน ก็ทำคลิปเอาไว้ เดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาละครับตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับ เราก็มาดูกับดัก ที่ ลงไว้เมื่อวาน เก้าหลังเราจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ อู้ กระเด็นมาเลยนะครับผม หลังแรก นี่ หลังแรกเราก็ได้แต้มแล้วนะครับผม ใหญ่อีกแล้วนะครับ ผมปักเอาไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ก็สังเกตก็คือ รอยเดินของมันนะครับหญ้ามันจะมีรอยรอยเหยียบ สังเกตง่ายๆครับล่าหญ้ามันจะลาบๆมันจะมีรอยเหยียบของมันนะครับแสดงว่าหนูมันผ่าน ก็วางไว้ก็ไม่ผิดหวังครับ แต้มแรกของเรามาแล้วครับผม ลุ้นกันต่อไป โอเคครับตรงนี้ ไม่มา เมื่อวันก่อนเรามาได้ตรงนี้ไปนะครับ วันนี้ไม่มา ก็หลุมดัก ประมาณ แปดเก้าหลังนะครับผม ดักเยอะๆหน่อย ต้องการกำจัดหนูนะครับ อันนี้ เหมือนจะติดนะ นี่ไง แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ตรงนี้นี่บอกตรงๆว่า ดักไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันมีช่องอยู่ก็จริงแต่ว่า เหมือนมันไม่ค่อยชัดนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยครับช่องแค่นี้แหละครับผม แต่เรามอง มองดีๆมันจะทะลุไปอีกฝั่งเอ่ออีกฝั่งหนึ่งได้ ก็คิดว่าน่าจะมีหนูเดิน ก็โอเคครับนี่ครับผลงาน คือเราเราเราต้องสังเกต สองแล้วครับ อยู่อีก อยู่อีกเท่าไหร่อยู่เจ็ด สามแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ที่เดิม ที่เดิมไม่มาเลยนะครับผม วันก่อนก็มาได้ตรงนี้ แสดงว่า ช่องนี้มันเดินตัวเดียว ทีนี้ก็ไปจุดโน้นจุดเดียวเลยนะครับผม สี่ สี่หลังได้มาสอง นั่นนะครับตรงแถวแถวบริเวณย่าเนเปียตรงนั้นแหละครับผม ดักไว้ ห้าคันเลย เรียกว่าทีทีกันเลยนะ แต่ถ้าดักแบบอาชีพดักขายก็ ไม่จำเป็นจะต้อง วางทีขนาดนี้นะครับ แต่ผมต้องการ จะเอาหนูออก คือมันต้องได้ ตัวสองตัวนี้มันน่าจะได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ เห็นสีฟ้าแล้ว โอ้ได้ครับผม แต่ไม่ใหญ่ครับ ตรงนี้จุดเก่าจุดเดิมนะครับผมดูครับ รูปากก็รูเดิมนี่เลย แต่เป็นหนูเล็ก หนูได้กระดูกกรอบ อยู่ตรงนี้อยู่อีกสี่ได้ละหนึ่ง อยู่อีกสี่ สี่หลัง อ้าวตรงนี้มีรูด้วย เมื่อวานไม่เห็น นี่ อืม อันนี้ไม่มีครับ เหลืออีกสาม ลกหน่อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีไม่มี ไม่มา อยู่อีกสอง โอ้โห คงต้องเซ็นเซอร์นะครับผม แหลกเลยครับ อือติดแต่ ไม่รู้ตัวอะไรกัด โอ้โห มันก็ใหญ่ไงครับ ดูหางเอานะครับผม ท่อนบนให้ดูไม่ได้ครับ แหลกล้านเลยครับ เอ๊นับผิดหรือเปล่า เดี๋ยวลองลองดูก่อนนะครับ อ๋อตรงนู้นตรงนู้น โอเคครับ ไม่มีครับผม ครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วย กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ท่านใดสนใจกับดักนะครับ ก็ สั่งซื้อได้ตาม ไอ ดี ไลน์ หรือว่า ทาง ลาซาด้า เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คำอธิบายนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวนะครับ ราคาไม่แพงครับจำหน่ายถูกกว่าเจ้าอื่น แล้วก็ ทำจริงใช้จริงครับผม ได้ผลจริง ลองดูครับ สำหรับวันนี้ต้อง ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้โอกาสหน้า เจอเจอกันใหม่ครับ โชคดีมีเงินใช้ ทุกๆคนทุกๆท่านครับผม